อุ้ยฝาแฝด ฝาแฝด เหมือนกันเลยนี่
ผัวเมีย
อ๋อ อันนี้พันธุ์อะไรคะ พันธุ์อะไรคะเนี่ย
สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Ing Story ค่ะ วันนี้เราพาทุกท่านมาชม น้องหมานะคะ น้องหมาดัลเมเชียนนะคะ เราได้มาเจอโดยบังเอิญนะคะพันธุ์ดัลเมเชียนเนี่ยเป็นน้องหมาพันธุ์ แท้นะคะ เราได้มาเจอก็ตอนนี้ก็แอบมองอยู่ห่างก่อนเนาะ ก็ สวยงามมากเลยค่ะ ดูผิวพรรณนะคะ ผิว สีสวยมากเลยค่ะ เป็น นี่นะคะ ลายจุด ดัลเมเชียนที่เห็นเขาชะเง้ออยู่งี้เขามองหาลูกเขานะคะ สองตัวนี้เป็นพ่อกับแม่นะคะ ลูกก็โดนรถชนตายไปตะกี้นะคะ เจ้าของก็เล่าให้ฟังว่า ลูกเขาวิ่งออกมาก็โดนรถชนนะคะ ก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้านะคะ น่าเสียดายจริงๆ ก็ ดัลเมเชียนเนี่ยเคยโด่งดังเมื่อตอน 20 ปีที่แล้วนะคะ แม่ก็เคยเลี้ยงเหมือนกันนะคะ แต่เป็นพันธุ์ดัลเมเชียน แบบพันธุ์ผสมนะคะผสมกับหมาบ้านเนาะ ก็ ตัวใหญ่กินจุกินเก่งดื้อซนมากนะคะ ก็ ไม่ใช่พันธุ์แท้นะคะ ไม่ได้สวยอย่างนี้เนาะ อันนี้มาเจอก็ สวยมากค่ะ น่ารักมากเลยนะคะ ตัวเพรียวๆนะคะ สูงๆ ลายสวยค่ะ มีหูสีดำนะคะ เจ้าของเขาก็เลี้ยงไว้ตรงนี้นะคะ เลี้ยงเป็นร้านค้าค่ะ เลี้ยงริมถนนเขาก็ไม่ดื้อไม่ซนมากนะคะ เดินไปเดินมาเฉยๆเนาะ ก็ วันนี้ก็พามา มีโอกาสได้มาเจอก็พามาดูมาชมนะคะ พันธุ์เดเมเชียนแท้ค่ะ น้องหมาน่ารักน่ารักที่เรา เคยโด่งดังเมื่อตอน 20 ปีที่แล้วนะคะ ตอนนี้ก็ หายากหาดูยากแล้วนะคะ ไม่ค่อยมีใครเลี้ยงแหละ เนี่ยเดี๋ยวนี้ก็จะนิยมเลี้ยงบูลลี่นะคะ ชิสุอย่างเงี้ยนะพันธุ์ตัวเล็กๆหน่อยเนาะ ชิสุ ก็จะเห็นกันเยอะหน่อย เจ้าของคุณป้านะคะ ก็เล่าว่า เขาจะมองหา ลูกเขานะคะ เพราะว่าคิดว่าลูกจะออกไปไหนสักแห่งหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเนาะ เรียกก็ไม่เข้าบ้านนะคะเนี่ย มองหาลูกอยู่ กลัวรถเหมือนกันนะคะ แต่ว่า มีรถกันไว้คันหนึ่ง น่ารักจังเลย นานๆเราจะได้เจอนะคะ แบบ เลี้ยงไว้ข้างถนนแบบนี้นะคะ นี่เขาสองตัวตัวผู้กับตัวเมียค่ะ ค่ะสำหรับคลิป น้องหมาดัลเมเชียนแท้นะคะ พันธุ์แท้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ